ก็ใส่ รสดีหมู วันนี้อากาศดีๆ แล้วก็มาย่างเนื้อหมู ย่างไส้กรอก กินกับ สลัดมันฝรั่งนะคะ วันนี้ แล้วก็มีตำแตง แล้วก็เราก็อยู่ข้างนอกบ้านเนาะ วันนี้ทำกิจกรรมนอกบ้าน มีถอนหญ้า แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมทำ Greenhouse เราซื้อมาแล้ว Greenhouse เนี่ย กล่องสีฟ้าๆ เราเตรียมก็จะตั้ง Greenhouse เลย ขึ้นตรง สนามหญ้าเลย แล้วมีที่ปลูกผักไปกินแล้วปีนี้ Du må hjelpe pappa. Ikke sitte på det og se på. Hjelpe pappa. Jobba litt. Finne sildebord, og så ha det oppi.
Ja, Telefon bak der. วันนี้เรากินข้าวตากแดด Jeg kan inni først.
Mm.
Hvis jeg ser det på munnen min. Sånn. Glemme noe.
Mm.
Sitte under lag. Kan lumpa.
Samle inn penger.
Har penger.
For eksempel når vi har kantina, og de andre går og kjøper, så får vi de pengene.
Ja.
Mhm. Det er klassekassen.
Mm.
Men jeg spiser kjøtt.
Ha det.
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ก็อยู่ บ้าน
Ha det.
คลิปนี้อยู่บ้านเตรียมตัวทำ Greenhouse แล้วก็ย่างอาหารกินกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Ha det.
Ja, kan man smake.
Løker, du kan ta ned i fjor.
Mm.
Det er tulipaner Det er noe som kommer utpå der, det er fukt. Skal det gå vekk først.
ไส้เดือนมีแต่ตัวใหญ่ๆไส้เดือนตัวมึงดูใหญ่ส่ำนิ้วมือเลย ตัวใหญ่ๆเลยไส้เดือน นี่เดี๋ยวเราจะมาทำการนั้นเฮ็ดกรอบมันซะก่อน แล้วค่อยเอาหญ้าออกอันนี้เราลองเบิ่งว่าเอาหญ้าออกมันออกง่ายๆหนึ่งอันนี้เราจะเฮ็ดขอบมันก่อนแล้วก็ให้เสียนเอาไม้เฮ็ดแล้วก็ตั้งอัน greenhouse ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเฮ็ดอย่างอื่น เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้ะเราปรับพื้นที่สำหรับใส่ตั้ง greenhouse ตั้ง greenhouse drivhus แต่ว่าเราต้องมีโอ้ดินอย่างงามเลย ดินอย่างงามเลยไส้เดือนไม่ไส้เดือน ตัวใหญ่ๆบ่งบอกถึงว่าดินงาม เราต้องมีหิน เดี๋ยวเราเอาหินมาปรับพื้นที่โอ้งัวชิกเล็กอ๋อแล้วขันน็อตสองตัวแล้วขันน็อตเสาละสองตัวนะคะ เพื่อความหนาแน่น เพื่อความแน่นหนา เรียบร้อยสองตัวเสาสี่มุมสองด้าน